ดวงเมืองหลังเลือกตั้ง คนจะไม่ทน แบ่งกันเป็นสองฝ่าย พร้อมปะทะ ดันพิธาเป็นนายก ทหารจะออกมาอีกครั้ง สุดท้ายจะสงบลง หลังมีนาคม หกเจ็ด ข้อถกเถียงจะสิ้นสุดลง เพราะจดหมายปรีดี พยากรณ์โดย โหราราชามังกร ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ทางช่องของเราด้วยนะคะ ดวงเมืองตอนสุดท้าย ลาก่อนนะประเทศไทย เมืองหลวงใหม่ นามนั้นคือ ตัวย่อนอหนู เสียงรัฐประหารเข้าสู่ช่วงคนสำคัญต้องจากไป มาสปอยความเป็นไปของดวงเมืองล่วงหน้าสักนิด เพราะได้เวลาแล้วแห่งการลงบทความ จะกล่าวถึงสภาพดาวโดยรอบเสียก่อน แล้วค่อยไปลงรายละเอียดยิบย่อยรายเดือน ภาพรวมตอนนี้ช่วงเดือนพฤษภาคมจะเป็นเดือนที่รุนแรงอย่างมาก ตามที่เคยกล่าวไว้ในดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาเริ่มทีละจุดกันเลย พระพฤหัสจะเดินทับองศาอาทิตย์ ช่วงต้นเดือนมิถุนายน แปลว่าจะมีการทุจริตหรือการล้มการเลือกตั้ง และแต่งตั้งคนของตนเองเข้ามา รวมถึงก่อนจะถึงในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หกหก ที่จะถึงนี้ ฝ่ายอำนาจนิยมจะเข้าไปต่อรองก่อน เพื่อดูว่าพิธาจะเอาด้วยไหม จากนั้นก็แยกย้าย แตกกระจายมาสู้กันต่อ อย่างที่เคยกล่าวว่าปีนี้ พระพฤหัสเป็นกาลีจร ย่อมส่งผลถึงคนจะไม่ทน และเตรียมฆ่ากันแน่นอน เมื่อทับองศาดาวอาทิตย์ และเป็นดาวคาด คนที่จะเป็นประธานความซวยคือ คนที่อยู่ในตำแหน่ง คนที่มีชื่อเสียง ข้าราชการ ผู้นำองค์กรต่างๆ รับไม้ต่อไป โดนราหูกระทืบมายังไม่ทันหาย พฤหัสกาลีมาซ้ำเสียนี่ ดาวพฤหัสเป็นแบบนี้ยังบ่งบอกถึงการใช้กฎหมายแบบน่าเกลียดได้ด้วย โดยพระสงฆ์ที่มีตำแหน่งอาจมีส่วนให้คำแนะนำอยู่เบื้องหลัง ดังนั้นให้ระวังการยุบพรรคหรือการทำให้เกิดการเลือกตั้งเป็นโมฆะ มีเกณฑ์ต้องเลือกตั้งซ้ำ ต่อมาพระราหูคงแฉต่อไป คนที่เป็นตัวแทนราหูปีนี้ ผมมองชัดเจนเลยว่าคือคุณชูวิทย์ข้าราชการทั้งหลายควรกลัวคุณชูวิทย์ไปด้วยนะ เขานี่แหละจะเป็นคนที่ทำให้วงการข้าราชการแตกและแฉกันเละจากเรื่องศีลข้อสามและเรื่องเงินเป็นเหตุ เนื่องจากเป็นบริวารจรด้วยคนหมู่มาก จึงเห็นด้วยกับเฮียชูด้วย แม้แต่ลูกเมียท่านก็ไม่เข้าข้างข้าราชการที่โกงกินบ้านเมือง หรือคนที่มีชื่อเสียงต่างๆก็โดนด้วยเช่นกัน พระเสาร์เป็นเกษตรในเรือนราหู แต่เป็นมนตรีจรด้วย แปลว่าคนที่เคยร่วมปล้นประเทศ บางส่วนเริ่มไม่เอาด้วยแล้ว บางคนหันมาส่งข้อมูลให้เฮียชูแฉเองด้วยซ้ำ ดังนั้นรอยร้าวระหว่างพรรคพวกเดียวกันเองมีแล้ว ไม่พูดแต่มองตารู้กัน มฤตยูบางคนเขาบอกว่ามฤตยูจรออกจากเรือนตนุลักษ์ไปแล้ว เรารอดแล้ว ในมุมมองผมเห็นต่าง เนื่องจากมฤตยูก่อนหน้านี้จรทับดาวอาทิตย์ในบ้านตนเองก็ว่าแย่แล้ว หลังจากย้ายไปน่าจะพ้นได้แล้ว แต่ดันจรทับอังคารเดิม ในพื้นดวงอังคารเดิม เป็นดาวประจำดวงเมืองอีกดวงหนึ่ง แถมเป็นเจ้าเรือนมรณะด้วย ก็ไปขยายความเร่งอาการ มรณะของมฤตยูด้วยอีกหนึ่ง ทำให้ในระหว่างนี้เมื่อมฤตยูจร สแตนบายในตำแหน่งแล้ว และพระพฤหัสไม่คุ้มครองชะตา เป็นกาลีทับลักษณ์ นั่นแปลว่าหลังจากนี้หากอังคารเดิมเข้าราศีกัน สิบแปด สิงหาคม หกหก ถึง สาม ตุลาคม หกหก จะมีการเจ็บป่วยของคนสำคัญ รวมถึงทหาร มีเกณฑ์จะไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง และเลือกที่จะกระด้างกระเดื่องต่อประเทศ และประชาชน ไม่เพียงแค่นั้น ในระหว่างวันที่ สิบแปด กันยายน หกหก ถึง สิบแปด ตุลาคม หกหก พระอาทิตย์จรเข้าไปขยายความเน้นย้ำถึงความหมายข้างต้น และดาวคู่นี้เป็นคู่ทะเลาะรุนแรงด้วยเช่นกัน ในจังหวะที่สอง เมื่อดาวอังคารจรเข้ามรณะที่ราศีพิจิก สิบห้า พฤศจิกายน หกหก ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกหก อันนี้ทหารที่ปฏิวัติไม่สำเร็จ หรือคนที่สำคัญของประเทศ เข้าเกณฑ์มรณะตามชื่อจริงๆแล้วนะ โดยดูร่วมที่ดาวอาทิตย์ก็จรตกมรณะด้วยในเดือนนี้ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกหก ถึง สิบเจ็ด ธันวาคม หกหก เป็นการขยายความซ้ำๆ ความหมายเดิมในเรือนมรณะ และการที่ดาวทั้งสองมาอยู่ในเรือนนี้ยังเล็งอังคารเดิม และมฤตยูจรอีกด้วย เน้นย้ำถึงความตายและการจากไปชัดเจนอย่างมาก ย้อนมาพูดถึงเรื่องดวงลุงมิโนทอร์ของเราบ้าง หลังจากมฤตยูย้ายไปแล้ว เขาเข้าเกณฑ์ต้องจากไปแล้ว เมื่อเข้าข่ายแล้วก็มาดูดาวบริวารที่เหลือกันบ้าง โดยตัวเขานั้นต้องย้าย หลังจากที่ราหูย้ายเข้าเรือนศาสตร์ชะ เดือนตุลาคม วันที่ สิบเจ็ด โดยก่อนย้ายหนึ่งและหลังย้ายหนึ่งเดือน ดวงเขาจะกระทบรุนแรงอย่างมาก เมื่อราหูย้ายมาแล้ว ทับอาทิตย์และศุกร์ย่อมถอดความได้ว่า เขาต้องจากไปเพราะผู้ใหญ่ที่มีตำแหน่งเสียลงจากการไปของตำแหน่งเนื่องจากอาทิตย์ในดวงเป็นกาลีจรและราหูเดิมมาจากวินาศและเนื่องจากทับศุกร์ด้วยแปลว่าที่ต้องไปเพราะเพื่อนฝูงจากงานเป่าหูให้สู้ต่อด้วยนะ ดวงพิธาก่อนวันเกิดช่วงเดือนเก้าจะขรุขระมากและหลังวันเกิดเท่านั้นถึงจะได้ซึ่งตำแหน่งช่วงนี้อุตลุดวุ่นวายหากเกิดเลือกตั้งอีกครั้งเขาจะกลับมา full power มากกว่าครั้งที่ผ่านมานี้ ตัดมาที่ลุงโทนี่ผมก็ยืนยันตามดวงเดิมถ้าลุงโทนี่ลัคนากันจริงต้องรอราหูย้ายตุลาก่อนถึงจะดีขึ้นจากนั้นเมษาปีหกเจ็ดยามเมื่อพฤหัสย้ายเข้าเรือนสุภะถึงจะได้กลับบ้านในระหว่างนี้ต้องสงบปากสงบคำพูดเสียไม่เช่นนั้นประชาชนเขาจะไม่เห็นใจเพราะคำพูดตน ลำดับเหตุการณ์คร่าวๆของดวงรายเดือนบรรยากาศเป็นแบบนี้ หนึ่ง บรรยากาศขัดแย้งจากผลการเลือกตั้งจะระอุไปจนถึงปลายเดือนนี้พฤษภาคม สอง ต่อจากนั้นจะเข้าสู่ความวายป่วงของพรรคร่วมเช่นพรรคร่วมตุยทางการเมืองยุบพรรคเล่นเกมแปรพรรคเกณฑ์นี้กินถึงปลายเดือนกรกฎาคม สาม มือมืดยื่นมือเข้ามาแทรกถามถึงพรรคส้มว่าจะยอมจำนนหรือไม่ไม่เช่นนั้นจะเป็นเหตุให้เกิดรัฐประหารเกณฑ์นี้กินถึงกลางเดือนสิงหาคม สี่ ประชาชนไม่ยอมอย่างรุนแรงทุกคนจะร่วมแรงร่วมใจดันพิธาให้ได้เกณฑ์นี้กินถึงช่วงปลายเดือนกันยาซึ่งโชคดีหลังวันเกิดพิธาพอดี ห้า ทหารออกมาอีกอย่างที่บอกว่าไม่ยอมเกณฑ์นี้กินช่วงสิ้นเดือนกันยาถึงสิ้นตุลา หก ฝ่ายประชาธิปไตยนักวิชาการรวมพลังด่าวิจารณ์แถลงการเกณฑ์นี้กินถึงสิ้นปี เจ็ด ประชาชนสองฝ่ายแบ่งฝ่ายกันปะทะกันจะเรียกว่าตะลุมบอลก็ได้โดยจะแบ่งเป็นฝ่ายเขาทะเลาะกันเองด้วยประชาชนต้องเลือกปะทะให้ฉลาดอย่าเป็นเครื่องมือดูสนามรบให้ดีเกณฑ์นี้กินจนถึงต้นปีหกเจ็ด แปด ทุกอย่างสงบลงกฎหมายได้เวลาชำระบ้านเมืองเกณฑ์นี้เริ่มต้นปีหกเจ็ดถึงช่วงมีนาคมหกเจ็ด เก้า ข้อถกเถียงจะสิ้นสุดลงเพราะจดหมายปรีดี ในระหว่างที่ทะเลาะทางการเมืองระวังตอนราหูย้ายลงราศีมีนที่เรือนวินาศทับราหูเดิมที่บ้านพระพฤหัสจะส่งผลเป็นความหมายว่าจะเกิดพายุในน้ำเนื่องจากอุณหภูมิที่เปลี่ยนจะส่งผลถึงดาวธาตุดินที่อยู่ใต้น้ำในขณะที่มีเนปจูนจรเป็นเกษตรอยู่เช่นนั้นแปลเป็นภาษาคนได้ว่าจะเกิดสึนามิจากเหตุลมกรดมาจากทางทะเลที่ทิศตะวันออกจากอ่าวไทยภาคใต้ทางฝั่งอ่าวไทยภาคตะวันออกชลบุรีกรุงเทพพึงระวังเนื่องจากราหูอยู่ตรงนี้ไม่มีตำแหน่งคลื่นน้ำจึงไม่แรงเท่าคราวก่อนที่ราหูจรได้ตำแหน่งที่แรงกว่านี้โดยหากราหูจะเข้าเรือนวินาศจึงพ้นเกณฑ์รัฐประหารไปเยอะมากการวิเคราะห์ดวงนี้ทำเพื่อประชาชนคนที่รักชีวิตประชาชนด้วยกันเท่านั้นใครใช้เพื่อจุดประสงค์อื่นจะย่อยยับอับราตามที่ท่านแม่ทัพบัญชา คำทำนายโดยโหราราชามังกร และสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ